4 สูตรธรรมชาติคืนสีดำให้เส้นผม ก่อนไปรับชมฝากกดติดตามช่องเล็กพัชรินให้ด้วยนะคะ 1. ใช้น้ำมันมะพร้าวและน้ำมะนาว ผสมน้ำมะนาวสด 3 ช้อนชา กับน้ำมะพร้าว 50 มิลลิลิตรเข้าด้วยกัน จากนั้นนำมานวดลงบนศีรษะ ทิ้งไว้อย่างน้อย 1 ชั่วโมงนะคะทำสัปดาห์ละครั้ง รากผมที่เป็นสีขาวจะค่อยๆ คืนกลับมาเป็นสีดำตามธรรมชาติค่ะ 2. เปลือกมันฝรั่งนำมันฝรั่ง 6 หัวมาปอกเปลือกต้มในน้ำ2แก้ว เมื่อเดือดแล้วยกหม้อลงทิ้งไว้ให้เย็นแล้วกรองเอาแต่น้ำเทชโลมให้ทั่วศีรษะ แล้วนวดกระตุ้นหนังศีรษะไปด้วย จะช่วยทำให้ผมขึ้นใหม่เป็นสีดำไม่ใช่ผมขาวอีกต่อไปค่ะ 3. ชาดำ ต้มชาดำ2ช้อนโต๊ะ ทิ้งไว้ให้เย็นชโลมลงบนศีรษะ นวดเบาๆประมาณ 2-3 นาที จากนั้นทิ้งไว้ประมาณ 1 ชั่วโมง สารต้านอนุมูลอิสระในชาดำจะช่วยทำให้ผมมีสีดำขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ 4. กาแฟ ชงกาแฟใส่แก้วแล้วทิ้งไว้ให้เย็นเทชโลมลงบนศีรษะ แล้วนวดเบาๆ แล้วใช้หมวกคลุมผมครอบศีรษะทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีทำ2ครั้งต่อสัปดาห์ จะเห็นว่าผมขาวเนี่ยนะคะ จะค่อยๆ เปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลดำอย่างเป็นธรรมชาติ เพียงเท่านี้ก็ไม่ต้องง้อยาปิดผมขาวที่เต็มไปด้วยสารเคมีอีกต่อไปแล้วค่ะ